สวัสดีค่ะทรายมาดามฟินนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทรายไม่ได้มาคนเดียวทรายอยู่กับคุณการนะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยคงเคยผ่านหูผ่านตาคุณการมาหลายครั้งแล้วว่าคุณการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหอมนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษานะคะของมาดามฟินนั่นเองนะคะ จริง ๆ หัวข้อของเราวันนี้นะคะ คือชุดนอนไม่ได้นอนนะคะ เปลี่ยนคืนธรรมดาให้ไม่ธรรมดาให้เขาเหมือนได้แฟนใหม่อยู่ตลอดทุกวันทุกคืนค่ะ
เรื่องของความสัมพันธ์เอาเป็นว่าเราเริ่มกันที่เรื่อง basic ก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาที่เราออกไปเดทอะพี่ทรายเราสามารถที่จะแต่งอะไรไปก็ได้มันมีหลายอย่างเป็นจุดดึงดูดทำให้ผู้ชายหรือว่าคนรักของเราสนใจเรา
อืมอืม ค่ะ
แต่ว่าวันที่เราได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนอกจากเตียงกับชุดนอนแล้วก็กลิ่นหอมเท่านั้น
อื ม ใช่ ใช่เอาจริงๆอะทรายคิดว่าผู้หญิงหลายคนมีชุดนอนแบบว่าวิวเซ็กซี่แต่ว่าเชื่อว่ามันอยู่ในลิ้นชักมันเหมือนมันอยู่ในหนังอะแต่พอผู้หญิงมาใส่จริงๆอะมันเขินนะ
เราก็เป็นเราแบบนี้ใช่ไหมแล้วเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนบุคลิกมันยาก
ค่ะ ค่ะ
โอเคแหละ ฉันอาจจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาบานๆนอนอยู่เป็นประจำเนี่ย
อืม
หยิบขวดน้ำหอมที่คุณใช้ขึ้นมา หรืออาจจะมีหลายๆขวดเนี่ย
<laughs> อืม
แค่ลองเลือกให้มันแมทช์กับ
อืม
ชุดนอนที่เราอาจจะอยากใส่อะไรเงี้ย
อ๋อเพ
มันก็จะช่วยได้
ราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าชอบน้ำหอมกลิ่นนี้ละเราควรใส่ชุดนอนแบบไหนที่มันเข้ากัน
ใช่ ไม่ว่าคุณ จะนอนคนเดียวอ่ะ หรือว่าคุณอาจจะมีคู่นอนอยู่แล้ว
อืม
หรืออาจจะมีหลายคู่นอน อันนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนได้ไม่ใช่ว่าโอ๊ยพี่ทราย
ค่ะ อ่า
work from home ไปไหนไม่ได้เลย แล้วแบบนอนคนเดียวใส่อะไรเน่าๆก็ได้
ค่ะ
ไม่เอานะคะ เราจะต้องสวยให้พร้อมตลอดเวลานะ
วันนี้ไซมีเสียงหนุ่มๆมาเลยว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าที่แบบวันหนึ่งฉันลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองเขามองเป็นเรื่องตลกไหมหรือไม่ตลกไปฟังกันสิว่าเขารู้สึกยังไงเวลาผู้หญิงแบบลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองค่ะ
แฟนคนล่าสุดของผมเวลาใส่ชุดนอนเขาจะใส่ชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสบายๆฮะที่ผมชอบนะผู้หญิงใส่ชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้นเนี่ยดูเซ็กซี่แล้วครับแบบอาจจะแบบเห็นวับวับแวมแวมดูเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งไม่ต้องใส่แบบหวือหวามากถ้าเกิดมันเปิดมากไปอาจจะแบบเบื่อเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะดูไม่ค่อยได้ลุ้นครับ
คอสเพลย์หน่อยๆครับผมจริงนางพยาบาลชุดนักเรียนอะไรประมาณเนี้ยครับมาจากเขาไม่ใช่ของเราเขาชอบแบบนั้นคือมันก็เป็นแฟนตาซีของสีสันอะไรเงี้ยครับ
จริงๆก็อายุก็เลยวัยกลางคนมาแล้วล่ะเรื่องการมีแฟนเรื่องมีคู่เรื่องอะไรเงี้ยอย่างผมก็เคยแต่งงานมาละผมมองในเรื่องบนเตียงเลยว่าถ้าอยู่กันนานๆเนี่ยมันจืดชืดแน่นอนดังนั้นการคุยกันการสื่อสารกันเป็นสิ่งสำคัญเฮ้ยเราเบื่ออะไรเราไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมว่าชุดนอนเนี่ยมีส่วนเลยนะครับอย่างวันไหนเป็นวันสำคัญสำคัญเขาใส่ชุดนอนออกมาแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ผ้าลื่นๆอะไรอย่างนี้ก็ รู้สึกแบบ ไม่ธรรมดาฮะก็รู้สึกเซ็กซี่ครับรู้สึกเซ็กซี่ดีครับพี่ก็ถ้าอยู่กันมานานสักพักหนึ่งแล้วเกิดแบบใส่นานๆครั้งอะไรเงี้ยเป็นโอกาสพิเศษพิเศษสำคัญสำคัญอันนี้อาจจะแบบหัวใจเต้นแรงครับพี่
ผู้หญิงหลายๆคนอาจจะชอบเครื่องประดับหรือเปล่าชอบการที่จะดูแลตัวเองผมว่าพวกนี้มันก็แค่อีกหนึ่งส่วนของการที่คุณดูแลตัวเองอาจจะเป็นในเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์หรือการเพิ่มมูลค่าของตัวเองให้ดูน่าสนใจมากขึ้นให้กับคนที่เราชอบหรือว่าเป็นแฟนเรามันอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะคอนเทนต์ความรักให้มันยังมีอยู่เรื่อยๆหรือว่าความเสน่หาให้มันมีอยู่เรื่อยๆอะครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะสำหรับคนสมัยนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่กาลเทศะอยู่ดีครับผม
คือผมก็อยากจะบอกผู้หญิงบางคนแบบว่าบางทีมันไม่จำเป็นต้องอายเฮ้ยวันนี้เราจะใส่ชุดนอนไม่ได้นอนเราจะใส่ชุดนอนที่มันดูแบบแปลกจากทุกๆวันที่เขาใส่อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องดีนะเติมเต็มให้กันหรือบางทีผู้หญิงเขาอาจจะบอกอะไรเราก็ได้ว่าเอ้ยพี่หนูชอบแบบนี้หนูชอบแบบนั้นเอ้ยหนูอยากลองแบบนี้หนูอยากลองแบบนั้น สำหรับผมแล้วก็เพื่อนๆที่คุยกันนะส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องตลกนะเขาประทับใจเขาเห็นถึงความพยายามที่เขามีต่อเราอะความที่เขาอยากจะมีความสุขด้วยกันอะผมเข้าใจว่ามันยากกับการที่จะอยู่ดีลุกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนตัวเองอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อเขาทำให้ขนาดนั้นอะผมว่ามันโอเคนะมันก็เป็นสัญญาณ บ่งบอกได้ว่าเฮ้ยวันนี้ต้อง โซเดมาคอมแล้วล่ะอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้มองเป็นเรื่องน่าขำครับเขาอาจจะแบบ เหมือนแสดงตัวตนของเขาอีกด้านหนึ่งออกมาถ้าเกิดเขาไม่ได้ใส่บ่อยๆเนาะอันนี้ผมก็จะรู้สึกว่าแบบเออด้านนั้นเขาก็ดูน่าค้นหาดีนะลองเปลี่ยนดูบ้างครับอาจ จะเจอที่วันคืนที่ดีพิเศษมากขึ้นนะครับผมอาจจะแบบทำให้แฟนรู้สึกหลงรักหรือแบบ มีอารมณ์ด้วยครับ
ใส่ชุดนอนซ้ำๆหรือว่าแบบใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นบ่อยๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็แอบน่าเบื่อนะถ้าเกิดเพิ่มสีสันให้กับชีวิตคู่บ้างเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกพิเศษหรือว่าเพิ่มเติมหรือว่ายังคงความรักให้มันยังอยู่ในระยะยาวได้อะไรเงี้ยครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าใส่ใจเหมือนกันครับ ผมเป็นพวก skinship ครับชอบ cuddle ชอบกอดชอบนัวเนียชอบอ้อนส่วนใหญ่เป็นคนแบบนี้เวลาอยู่กับแฟนก็จะเป็นคนประเภทนี้ตลอดอะไรเงี้ยแต่บางครั้งมันก็อาจจะสุดแค่นั้นหรืออาจจะไปต่อก็แล้วแต่ผมถึงบอกว่าผมชอบคนตัวหอมเพราะว่ามันเหมือนกับคุณได้ดูแล ตัวของคุณเองเพราะว่าจริงๆกลิ่นอ่ะคุณอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นแต่จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพราะมันเป็นตัวกระตุ้นหลายๆอย่างในตัวเราให้รู้สึกไปไกลหรือไม่ไกลเนี่ย มันอยู่ที่กลิ่นแหละมันคือสารสิ่งหนึ่งที่จะตุ้นตัวเราให้ รู้สึกหรือว่าถลำอะไรมากไปกว่านั้นอะไรเงี้ยครับเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยครับสำหรับเรื่องกลิ่น
รู้สึกว่าเขาสวยเป็นพิเศษหรือแบบยั่วยวนผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าแบบองค์ประกอบภาพรวมมากกว่าเหมือนแบบบรรยากาศหรือว่าแบบกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมให้เรื่องกลิ่นเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่ตัวหอมๆเนี่ยฮะคือมันเข้าไปถึงหัวใจเลยนะแบบบางทีเราค่อยๆเริ่มจากการแบบนั่งใกล้เริ่มจากการกอดเริ่มจากการคอเคลียร์กันนัวเนียกันอย่างเงี้ยกลิ่นดีๆเนี่ยมันเข้าไปถึงความรู้สึกถึงใจแล้วพอเวลา เราสื่อสารกันด้วย ลีลาบนเตียงเนี่ยมันความรู้สึกมันจะเต็มที่มากคือนี่แหละมันเติมความรู้สึกมันเติมสีสันกับเรื่องบนเตียงนะชีวิตคู่เนี่ยสำหรับผมนะผมให้เรื่องเซ็กเนี่ยอันดับแรกเลยเซ็กดีผมว่าชีวิตคู่มันดีจริงๆเราคุยกันได้นะทั้งผู้หญิงผู้ชายในการสร้าง บรรยากาศของการมีเซ็กอ่ะคือฝรั่งเนี่ยจะเรียกว่า make love คือมันต้องแบบมันต้องรวมทั้งหมดอ่ะของทั้งอารมณ์ความรู้สึกความรักหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ
เห็นไหมบอกแล้วว่าผู้ชาย
ลึกลับซับซ้อนหรือมีเรื่องราว่ที่เขาอยากบอกเราบางทีเราอาจจะเขินเองไม่มั่นใจเองแต่จริงๆแล้วผู้ชายก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ตื่นเต้นดีนะ
ใช อืม แล้วมันก็มีผลต่อความรู้สึกของผู้ชายจริงๆเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนการแต่งตัวนู่นนี่นั่นนะคะ
ใช่ จริงๆเขาบอกว่าชุดนอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเป็นสัญญาณได้ที่จะบอกคู่รักของเราว่า
ค่ะ ว่าวันนี้ฉันพร้อมแล้วนะ
วันนี้ฉันพร้อมแล้วนะ
<laughs> วันนี้ฉันจะเป็นผู้คุมเกมหรือเธอจะต้องเป็นคนคุมเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะคุณการเพราะวันนี้คุณการเตรียมมาแล้วไปดูสิว่าชุดนอนแบบไหนเหมาะกับกลิ่นน้ำหอมแบบไหนนะคะ
ใช่ เป็นว่าวันนี้ใครที่แบบว่าไม่เคยใช้ของมาดามฟินมาก่อนเลยเปิดตู้เสื้อผ้าดูแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
การจะบอกเป็นสไตล์กลิ่นด้วยเผื่อลอง
อืม
mix and match ดูเริ่มเลเวลปกติก่อน
อ่ะ จะเป็นอันนี้
อันนี้พี่ทรายใส่แบบไหน
อ่ะ อันนี้ค่ะเสื้อยืดแต่จริงๆอันนี้คือสภาพดีเกินไปด้วย
สภาพดีเกินไป
จริงๆมาต้องแบบย้วยๆแล้วก็ดูเขอะดูเก่ากว่านี้
เฮ้ยแต่มันมีที่เขาไปสำรวจผู้ชายมาเขาบอกว่าผู้ชายบางคนน่ะเขาชอบผู้หญิงใส่เสื้อแบบเสื้อผู้ชายตัวใหญ่ๆมีความเก่าหน่อยๆแต่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากใส่ชุดเก่าอ่ะหน้าตาคุณต้องสวยด้วยนะคะชุดที่มันเก่าเนี่ยมันจะทำให้หน้าที่สวยของเรามันโดดเด่น
ค่ะ อ่า อือย่างเงี้ยต้องฉีดอะไรคะ
อย่างนี้นะคะก็เป็นสีฟ้าหรือไม่ก็สีม่วงก็ได้
กิน อ่าโอเคค่ะ
เพราะว่าพี่สายก็บอกไปแล้วว่ากลิ่นเนี่ยมันแบบใช้ง่ายเนอะเหมือนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ
นี่ ดูใช่ใช่ดูจะเป็นแบบ safe zone ที่สุดนะคะแล้วก็สีม่วง
สีม่วงเป็นกลิ่นสไตล์ที่ค่อนข้างใกล้กันเป็น floral นะคะแล้วก็
อืม
หอมบางๆเบาๆคนที่อยู่ด้วยกันมานานอยากให้รู้สึกเหมือนแบบเป็นความสบายใจ ก็เลยว่าถ้าใครเป็นชุดนอนแบบนี้ก็ได้
อืม ต่อไปแบบไหนคะ
เอาแบบนี้ก่อน
ค่ะ
อันเนี้ยเขาบอกมันเป็น pattern ละครนะที่แบบว่าตื่นเช้ามาแล้วก็หยิบเสื้ออันนี้มาใส่แล้วก็ชงกาแฟเขาบอกว่าบางทีที่เราใส่ชุดนี้ฉีดกับน้ำหอมที่การกำลังจะแนะนำอ่ะ
อืม ค่ะ
บางทีเราอาจจะได้มีกิจกรรมตอนเช้าเพิ่มอีกหนึ่งรอบก็ได้
อืมอยากรู้แล้วว่าต้องฉีดกลิ่นไหนเนี่ย
นี่นะ ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็น V เงินหรือทองก็ได้มันจะดูแบบว่า
ค่ะ
luxury อ่ะดูแบบว่าสาววัยทำงานทำงานดึกไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะก็ยืมชุดเจ้านายใส่ยืมเสื้อเจ้านายใส่
เจ้านายเลยเหรอ
ยืมชุดเจ้านายใส่เวลาที่ผู้หญิงอ่ะเอาเสื้อเชิ้ตผู้ชายมาใส่หรือใส่เสื้อผ้าแบบเนี้ยมันแสดงความเป็นถูกเป็นเจ้าของ
ถูกเป็นเจ้าของว่าเราเป็นของคนคนนั้นใช่ไหม
อ่ะใช่ไหม ถูกเป็นเจ้าของหรือในมุมผู้ชายเวลามองก็คงรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของผู้หญิงคนนี้แล้ว
ดูแลปกป้องได้อะไรเงี้ย
ดูแลปกป้องได้ใช่ค่ะ
อารมณ์เดียวแบบเอากางเกงบอลผัวมาใส่ เดินตลาดนะ
ใช่เหรอพล ใส่กางเกงบอลไม่รอดจริงๆนะ
จริงเหรอ
สำหรับเราไม่รอดเพราะว่าเราเตี้ยไงจะหาเสื้อเชิ้ตที่เหมาะกับเราเองก็ยากเพราะว่ามันจะไม่ดูเซ็กซี่คือมันจะเกินมันจะ
เออเออ เราจะแบบว่า มันจะไม่ดูเซ็กซี่มันจะเลยเข่า
เลยเข่าไปหรือว่ากางเกงบอลก็ต้องกางเกงบอลแบบพันรอบอะ <laughs> พันรอบเอวอะเพราะว่ามันไม่งั้นมันก็จะเกินไงมันก็จะไม่เซ็กซี่ไงเออ
เออแต่เขาบอกว่าบ็อกเซอร์ของคุณผู้ชายอ่ะบ็อกเซอร์มันถูกออกแบบมาให้สำหรับส่วนสัดส่วนที่มันตรงแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงใส่มันจะมี
อืม
curve มันจะทำให้มันดูแบบเด้งขามันกว้างแล้วก็มันทำให้เข้าทรงแล้วเขาบอกว่าถ้าใส่กับชุดแบบเสื้อรัดๆสีขาว
อ๋อ อ๋อ อ่ะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้
ดี คืนนี้มาถึงน้ำหอมที่เราควรใส่ก็คือสีทองมันก็ดูโตขึ้นมาหน่อยจะเป็นทองก็ได้เงินก็ได้สไตล์แบบ
อ่ะมอง ค่ะ
luxury เผื่อคุณผู้ชมไปหา
อืม
น้ำหอมจะเป็นแบบสไตล์ luxury หน่อย
อืมอืมอืมกลิ่นดูเป็นผู้ใหญ่ดูแพงดูอะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นผู้คุมเกมมีประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่ใช่เอออะแต่ก็อาจจะแบบว่า
มันต้องแล้วแต่คู่ใช่ไหมขึ้นบน
ขึ้นบนลงล่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่อย่างนั้นก็คือทำให้รู้สึกว่าฉันไม่ตั้งใจเลยก็คือจะเป็นฟินาลี
อ่า
ก็เป็นสไตล์แบบว่าสบายๆแล้วมันกลิ่นคล้ายๆผิวอะกลิ่นแบบได้ทุกโอกาสกลิ่นทำให้รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงตัวหอมแต่ว่าอันนี้ก็จะมีความแบบคือกลิ่นมันจะมีความแบบกุหลาบลิ้นจี่น้อยๆ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
มันก็จะดูแบบสดชื่นสดใสนะคะ
อ่ะต่อไปค่ะค่ะ
ต่อไป เอาเป็นสไตล์แบบว่าคิ้วๆก็คือจะให้ความรู้สึกเป็นซนๆเด็กๆก็จะเป็นน้ำหอมตัวนี้วีชมพู
ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นแบบ powdery กลิ่นแบบแป้งๆหน่อย musky เหมือนผิวรู้สึกว่าน่าทะนุถนอม
อืม
แล้วก็เวลาใส่ก็คือเขาบอกว่าให้ oversize นิดนึงรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
อ่า
ขายาวๆแบบเสื้อเลยแขนเปล่า
แต่จริงๆคือ <laughs> อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ยแต่ว่าเวลาที่แบบดูในละครหรือหนังเกาหลีเขาจะใส่แบบโค้งๆเรายังรู้สึกว่าใส่เสื้ออ่าใช่ใช่
ทำ เคยเห็นไหม เออ ทำไมเป็นลุ่มล่ามจังอย่างใช่ไหม ถ้าไม่ใช่วีชมพูก็จะเป็นสีแดงก็ได้ค่ะอันนี้คือ
อันนี้นะคะ Fin in Love
คลาสสิกอันนี้ก็คือจะเป็น fruity floral กลิ่นแบบสบายๆให้ความรู้สึกแบบน่าทะนุถนอมเป็นผู้หญิงน่ารักสดใสช่างพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม อืมต่อไปค่ะ
อันนี้
ใส่คิดว่าเป็นชุดในฝันของผู้หญิงหลายๆคน
อุ้ยชุดนี้นะเขาบอกว่า
จริง
คุณจะต้องเป็นคนที่หุ่นดีพอสมควรมีคนบอกเป็นแมสไม่ใช่นะใส่คู่กัน
ๆมันใส่ได้จริงๆเหรอเนี่ยอะ
ให้ความรู้สึกเซ็กซี่
อันนี้ก็จะมีลูกไม้
ลูกไม้ซาตินก็ได้นะคะแล้วเขาบอกว่าความยาวมันค่อนข้างพอดีแบบเลยขาเลยเข่าขึ้นมาเยอะแล้วมันจะแบบดูแบบ
มีแบบอย่างนี้ อืม อื
ก้มๆเงยๆมันก็ดูแบบเซ็กซี่
ม ผู้หญิงทุกคนนะมีแต่ว่าไม่กล้าใส่ใส่เองก็เหมือนกัน
มีไหม ผ้าซาตินเนี่ยค่ะมันคือหนึ่งมันจะมีความแบบลื่น
ค่ะ ลื่น
การได้สัมผัสนั่งแบบดูหนังอะไรเงี้ยรูปอันนี้อาจจะแบบเซ็กซี่แต่อันเนี้ยผ้าจะลื่นมากสายสปาเกตตี้ช่วยทำให้คุณรู้สึกแบบว่าสายเดี่ยวเสียวหลุดดูหน้าแบบดูน่าสนใจมากขึ้นอีกอย่างแบบ
อืม อ่าใช่ อืม อืม ดูน่ารักดูเซ็กซี่
เขาบอกว่าช่วงบริเวณอย่างเงี้ยทำให้ผู้หญิงดูเซ็กซี่ขึ้นนะคะน้ำหอมที่เหมาะก็อาจจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าค่อนข้างเซ็กซี่
อืม กับอันนี้
base ที่มันมีความแบบหวานหวานหอมหอมนวลๆหน่อยแล้วก็
อืม
top ที่มันเป็นแบบ sport sport ก็คือ
ค่ะ Fit in Black
Feminine Black หรือไม่ก็ Sensuous ก็ได้ความแบบเหมือนเป็นผู้คุมเกมดูมีอำนาจ
นี่นะคะ อืมมีอำนาจการต่อรองอยู่ข้างบนได้
ใช่ ใช่แล้วอันนี้เขาบอกว่าเป็นชุดที่ใส่แล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนแนบเนื้อที่สุดโชว์สรีระมากที่สุดก็น้ำหอมกลิ่นที่มันส่งให้เรารู้สึกเซ็กซี่เนี่ยมันก็จะแบบมันจะไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม อืม เนาะเสริมนิดนึงว่าผู้หญิงหลายๆคนเนาะอาจจะแบบไม่กล้าใส่เฮ้ยแบบว่าหุ่นไม่มั่นใจหุ่นตัวเองหรือนู่นนี่นั่นผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่าเอาจริงๆแล้วอะพอปิดไฟอะไม่เห็นอะไรแล้วนอกจากแบบกลิ่นกับสัมผัสที่เขาได้จริงๆเพราะฉะนั้นอะแป๊บเดียวเท่านั้นที่แบบใส่มาปุ๊บกระโดดขึ้นเตียงเลยเงี้ย
เออเออใช่กันเคย เห็นแค่แสงสลัวสลัวมันจะยิ่งดูเซ็กซี่นะคะแล้วก็ใช้กลิ่นช่วยนำทาง
อืมพอแล้วใช่ ใช่
แล้วอย่างหนึ่งก็คือชุดนอนนะมันเป็นแค่ตัวเหมือนเวลาเราแสดงอ่ะมันแค่เปิดฉากแต่ที่เหลือสมมติมันหมดแล้วอ่ะมันก็คือกลิ่นที่มันอยู่กับเราเป็นแบบความทรงจำก็คือ
อืม อืมแล้วก็ท่วงท่าลีลานะคะ
เออใช่เพราะฉะนั้นการฉีดน้ำหอมเนี่ยต่อให้เราแบบถอดชุดไปแล้วมันก็ยังอยู่ที่ตัวเราก็อยากให้แบบคุณผู้หญิงมั่นใจ
ใช่ อืม ใช่ ถ้าจากประสบการณ์ที่อยู่กับลูกค้าผู้หญิงมาประมาณแบบ7
อืม
ปี รู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบใดแบบหนึ่ง เพราะผู้ชายเนี่ยเอาจริงแม่งสัญชาตญาณนักล่า บางทีใส่แบบเนี้ยทุกวันทุกวันก็เบื่อ จืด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 มาทุกวันก็เบื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่คิดว่ามันควรจะหาอะไรที่แบบแปลกใหม่ในชีวิต อย่าพยายามให้เขาแบบเดาทางเราออกอะว่าเฮ้ยวันนี้ฉีดกลิ่นนี้มาต้องแต่งตัวแบบนี้เดาออกว่าเรากำลังจะทำอะไรเดี๋ยวอีกนิดนึงนะจะขึ้นละอีกนิดนึงจะแบบจะลงละอะไรอย่างเงี้ยต้องหาความแปลกใหม่ให้ตัวเองให้เขาด้วยตลอดเวลาเพราะผู้ชายอะดียังไงก็เบื่อได้แฟนสวยๆได้แฟนแบบนู่นนี่นั่นดีวันนึงแบบเบื่อแล้วอะกินแต่ของดีๆทุกวันก็แบบอยากไปกินของแบบอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะ
อืม เออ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  <laughs> ใช่ใช่ ออกตัวก่อน
หรือว่าบางทีแบบกินต้มจืดทุกวันเอาง่ายๆเรากินอาหารคลีนทุกวันน่ะเราก็เบื่อเพราะฉะนั้นน่ะต้องบอกว่าพี่ทรายเองเป็นคนที่อยู่กับลูกค้าผู้หญิงมาเยอะประมาณ7 ปีปัญหาหลักๆเลยที่ทำให้หย่าร้างกันคือเรื่องบนเตียง นะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเราทุกวันนี้นะคะถ้าเราจะเอาแฟนเราให้อยู่หมัดอะเราก็ต้องเปลี่ยนเรื่องทำงานเก่งเสน่ห์บนเตียงอย่างเงี้ยก็ต้องแบบให้ทันเพราะฉะนั้นมันหมดยุคผู้หญิงที่จะมานั่งแบบเรียบร้อยหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะคะก็ต้องเอาให้อยู่มันมีอิทธิพลมันมีผลมากกับในเรื่องของชีวิตคู่เดี๋ยววันนี้สยาใส่ชุดพยาบาลชุด
อืม
PPE
ชุดพี่ไม่ <laughs> คอสเพลย์เหรอสำหรับการใช่ไหมสีส้มกับสีเขียว
ดูเฟี้ยวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ท้าทายเป็นคนชอบอะไร challenge
เป็นคนกล้า
เออ
จริงๆก็ฉีดผสมกันได้นะเนี่ยฉีดผสมกันได้นะคะ
แล้วมันดูไม่หวานไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ เผื่อคุณสาวๆอยากแบบมีธีมคอสเพลย์ก็ได้
มาคิดถึงเรื่องคอสเพย์ถ้าไฟคิดว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นประเทศที่แบบเปิดในเรื่องนี้จริงๆถ้า
อืม
มันไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกของผู้ชายจริงๆอะแสดงว่าเขาไม่มีทำขายออกมาเยอะแยะขนาดนั้นหรอกทั้งชุดแบบมัธยมแม่บ้านหรือแบบบางที hardcore ก็เป็นแบบ
โซ่แส้กุญแจมือ
โอ้ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันมีผลจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าเราต้องแบบกล้าเปลี่ยนตัวเองนะคะแต่จะบอกว่าน้ำหอมอ่ะมีส่วนช่วยในการทำให้แบบจริงๆมันต้องมาจากข้างในอย่างเมื่อก่อนเราเคย
ใช่
สัมภาษณ์จ๊ะอาสยามฟินอินแบ็กจ๊ะชอบมากจ๊ะก็บอกตรงๆว่าบางทีพี่ทรายเราเต้นทุกวันทำอะไรซ้ำๆเดิมทุกวันอะบางทีไม่ได้กลิ่นช่วยไม่ได้อะไรช่วยไม่ได้เชื่อว่ามาจากข้างในจริงๆอะก็เต้นยั่วไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทรายก็เป็นอีกคนนึงที่รู้สึกว่าเรื่องกลิ่นสำคัญเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นอะเราอยากให้เราแบบดูน่าเอ็นดูเป็นคนคุมเกมหรือเปล่าเราก็เลือกกลิ่นน้ำหอมตาม feel เราวันนั้น
เพราะกลิ่นเป็นสิ่งเดียวที่เราไม่สามารถปิดรับได้ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่อยากได้ไม่อยากเห็นปิดไฟสามารถตัดการรับรู้ได้หมดแต่กลิ่นเป็นูสิ่งเดียวถ้าไม่อยากได้กลิ่นฉันกั้นหายใจสิ
อืม อืมปิดห อืม
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะกลิ่นจึงเป็นสิ่งเดียวที่สามารถที่จะเข้าถึงประสาทสัมผัสของคุณผู้ชายหรือคู่หรือคนที่เราต้องการที่จะดึงดูดเพราะฉะนั้นก็เลยอยากมาทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้คุณสาวๆได้มีเทคนิคในการเลือกน้ำหอมแล้วก็เอาไปใช้เพื่อดึงดูดคุณผู้ชายได้สำหรับเราเนี่ยอยากจะเอาเทคนิคดีๆมาแชร์ให้กับสาวๆทุกคนหรือว่าตัวแทนของคุณหนุ่มๆมุมมองของหนุ่มๆสาวๆเนี่ยมาแชร์เป็นเทคนิคดีๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมีคำถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับกลิ่นประสบการณ์ต่างๆหรือคำถามที่คุณอยากรู้แล้วคุณไม่รู้จะถามใครอ่ะ
อืมใช่ อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มาถามเรานะคะ
ใช่หรือว่าใครกำลังเจอประสบปัญหาแบบไหนอยู่ในเรื่องของชีวิตคู่เรื่องความรักเรื่องนู่นนี่นั่นบอกเรามาได้เลยนะคะทุกช่องทางที่ตามมาดามฟินอยู่เลยเราจะได้แบบอ่ะต่อคลิปต่อไปแล้วเราอาจจะมาพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เพื่อนๆอยากฟังจริงๆค่ะ
ใช่